สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านห้วยกรุจังหวัดชลบุรีนะคะ อลิอันซ์อยุธยาได้จัดงาน Allianz Junior Football Camp นะคะ แข่งขัน 77 จังหวัดทั่วประเทศนะคะ แล้วก็แบ่งเป็น 9 โซน ตอนนี้เนี่ยเรามาโซนที่ 5 แล้ว แล้วก็อยู่ในจังหวัดชลบุรีกันนะคะ ทุกที่ที่เราไปแข่งฟุตบอลเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้เด็กอายุ 14-16 ได้มีโอกาสไปเยือนสโมสรบาเยิร์นมิวนิกในโครงการ Allianz Junior Football Camp นั้นเนี่ยเราได้ปรับปรุงสนามฟุตบอลให้กับโรงเรียนในพื้นที่ที่เราไปแข่งฟุตบอลด้วยนะคะ และวันนี้เรามาปรับปรุงสนามที่โรงเรียนบ้านห้วยกรุนะคะ สนามที่เห็นเขียวๆอยู่นี้เนี่ย 3,600 ตารางเมตรนะคะ เรามีการปรับปรุงสนามนะคะ ตีตารางสนามให้นะคะ ให้โกล ให้ลูกฟุตบอล แล้วก็อุปกรณ์การกีฬานะคะ เพื่อให้เด็กในโรงเรียนนี้100 กว่าชีวิต แล้วก็อีก 3 หมู่บ้านในละแวกเดียวกันได้ใช้สนามให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็สร้างโอกาสให้กับเขา เพราะว่าอลิอันซ์อยุธยาเชื่อค่ะว่า โอกาสนั้นเนี่ยทำให้เด็กมีอนาคตที่ดีขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นพื้นฐานส่วนหนึ่งก่อนที่เขาจะพัฒนาตัวเองเพื่อไปแข่งขันเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เข้าไปสโมสรบาเยิร์นมิวนิกของ Allianz Junior Football Camp นะคะดังนั้นวันนี้อลิอันซ์อยุธยาแล้วก็ทีมผู้บริหารทุกคนนะคะกว่า100ชีวิตที่เรามากันในวันนี้เนี่ยมีความภูมิใจที่ได้มอบสิ่งดีๆ ให้กับน้องๆในชุมชน แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าโอกาสของสนามที่เรามอบให้นั้นเนี่ยจะเป็นพื้นฐานในการสร้างอนาคตให้กับเด็กทุกคนที่ใฝ่ฝันในกีฬาฟุตบอลนะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะได้เข้าร่วมโครงการ Allianz Junior Football Camp ในปีถัดๆไปในฐานะตัวแทนของจังหวัดด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ